12พี่กา6 6ทดสอบระบบน้ำใส่แปลงฟักทองเงินแสนของเราค่ะเขาจะเขาจะปลูกเอื้อในข้างนี้เขาจะบอหดน้ำนะะ like, เลยค่ะเขาจะบอยางลำไร่หดน้ำเขาสิใส่ปลอยน้ำไปน้ำคลองอย่างซีเดี๋ยวถาติดตามมึงได้ค่ะเด้อบาสิประสบความสำเร็จสำใไแต่ สำหรับมือนี่ในแปลงแรกในคลองแรลกถือว่าโอเคสุดๆเลยให้คุณสามีกับตาซอยความเงาหูสุกลูกหูลูกตาอันนี้ประมาณสามงานค่ะวางโครงการไว้ว่าจะปลูกฝักทองทั้งเบิดเลยน้ำไหลสะดวกดีน้ำไหลแห้งอันนี้เป็นน้ำบาดาลน,นะคะ อันผู้ใดอยากเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดไปพร้อมๆกันก็นกนได้เด้อค่ะเด้อใส่บกอื้อกับป๋องค่ะพันใดก็ได้แล้วจะ่มักวิซุมตาสาข้ามกับปองละสามสิบกว่าบาทหนึ่งบ่อแพงเป็น,ปนอ่าบกอือ้อพันไอหนงังข้างคกค่ะเป็นพันนวยในหญ่หน่วยเนื้อมันเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ้องไปเรื่อยๆด้อค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนทดลองเห็ดค้องน้ำแล้วก็สสำเร็จทั้งเบิดแล้วก็จังสิบทําการปลูกอันนี้บึ่งพ่นไหลลีดๆ,ๆไปได้ดีถือว่าโอเคประสบความสำเร็จนะคะแล้วอันดับการลงตอนนี้เพาะไว้แล้วคะ่ะเพาะไว้แล้วเหลือแตว่ว่าลง ลงพื้นที่จริงใส่ปุ๋ยใส่ใดเดี๋ยวจะผ้ามาบมึงในขั้นตอนต่อไปค่ะ